ทำไมหมาป่าตัวนี้กล้ากระโดดออกหน้าผาทั้งที่รางวัลมันมีแค่ได้นกตัวหนึ่งคำตอบคืออารมณ์มันเหมือนเราในทุกๆวันนี้เหมือนกันนะเวลาที่โกรธทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนศัตรูไปหมดเราคิดว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเอาชนะความโกรธแต่สิ่งที่เราตัดสินใจในช่วงนั้นมักไม่ค่อยมีเหตุผลเวลาที่โกรธเรามักจะมองข้ามสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ เราเลือกที่จะทำลายบางสิ่งในชีวิตเพื่อเอาชนะอารมณ์แค่ชั่วขณะคันพูดหรือการกระทำที่หลุดออกไปอาจทำร้ายทั้งตัวเราและคนอื่นผลที่ตามมาคือสิ่งที่เราทำไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ทำให้เราสูญเสียความสัมพันธ์ดีๆหรือสิ่งที่เราเคยรักแต่อย่าลืมว่าความโกรธไม่สามารถกำหนดชีวิตทั้งชีวิตเราได้ลองหยุดคิดก่อนที่จะตัดสินใจในช่วงโกรธตั้งสติให้ดี และเลือกสิ่งที่มีเหตุผลมากกว่าความรู้สึกในขณะนั้นบางครั้งการคิดให้รอบคอบจะช่วยให้เราไม่พลาดสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วในชีวิตในวันนี้คุณตัดสินใจอะไรไปบ้างจากความโกรธมันคุ้มค่ากับสิ่งที่สูญเสียไปหรือเปล่า